ใครคนประชาชน ที่ทรนงในนามตน ชื่อเสียงจะคงทนอยู่ชั่วฟ้านภาบา ใครคนประชาชน ที่บริหารประเทศทั้งพารา ชื่อก็จะจารึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ถึงชั่วลูกหลาน กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักยิ่ง ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด พี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วโลกรวมทั้งพี่น้องประเทศอาเซียน รายการตัวจริงเสียงจริงวันนี้ ขออนุญาตประชุมสภาประชาชน เคียงคู่ขนานกับ แม่น้ำห้าสาย ซึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.ปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งมากับมือ บัดนี้การผ่านไปปีเศษแล้ว แม่น้ำห้าสายกลายเป็นคลองน้ำเน่า และแม้ฝนจะตกมาก็ยังสเปะสปะจนป่านนี้ รัฐธรรมนูญก็ไม่คลอดแผนปฏิรูปประเทศก็ไม่ได้เรื่อง รัฐมนตรีบริหารประเทศสเปะสปะ งานเข้าแล้วครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ วันนี้จึงขออนุญาต ประชุมเคียงคู่ขนานไปกับแม่น้ำห้าสาย เราได้ ท่านวิทยากร เรียกว่าเป็นมวยใหญ่ ไม่ได้มาเป็นพาลีสอนน้องไม่ได้มาชี้โพรงให้กระรอก แต่ทำหน้าที่เป็นภารกิจของประชาชน มาตราสาม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจ ทางนิติบัญญัติคณะรัฐมนตรีและศาล นี่คือรัฐธรรมนูญปัจจุบัน ท่านแรกครับสสสวบุญศักดิ์บัวหลวงงามแห่งเมืองลพบุรี เมืองทหาร ท่านอัยการประวิตรสิทธิถาวรปัจจุบันเป็นทนายความชั้นหนึ่ง ดรสุพจน์ประเสริฐศรีเชี่ยวชาญต่างประเทศทำงานยูเนสโกประจำพนมเปญกรุงกัมพูชา ตอนนี้กลับมาประเทศไทย ช่วงนี้เป็นช่วงปฏิรูป ทุกอย่างจะต้องเร่งให้มันเข้าหมวดให้ได้ ว่า อเจนดาหรือวาระแห่งชาติมีอะไรบ้าง หนึ่งบรรจุในรัฐธรรมนูญ สองกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสามปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมสี่ เศรษฐกิจสังคมการเมืองต่างประเทศทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้รับเกียรติสูงยิ่งจากท่านผู้มีประสบการณ์ และปัจจุบันก็ยังทำงานเพื่อประชาชนอยู่ มิอาจ ปล่อยวางได้ ท่านอุบลศักดิ์บัวหลวงงามนี่ทำงานมิรู้เหน็ดเหนื่อย เป็นกรรมการปัจจุบันทำงานหนักกว่ารัฐมนตรี มันอะไรกันนักหนาเนี่ย <laughs> ไม่ยอมหลับยอมนอนนะ แล้วก็ยังรักษาสุขภาพเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่รอแม่น้ำสายใดสายหนึ่งเพราะเราคือมวลมหาประชาชนคือหนึ่งในองค์รัฐาธิปัตย์ที่จะต้องจัดการ พลเอกประยุทธ์จะไปจะมา ก็เป็นเรื่องของกระบวนการแต่ประชาชนจะต้องทำงานต่อขอเชิญท่านกมลศักดิ์ บัวหลวงงามครับ
ครับ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวไทย และที่อยู่ต่างประเทศที่เคารพรักทุกท่านครับ ประเด็นที่ท่านประเสริฐได้หยิบยกขึ้นมาคือเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะคลอดหรือไม่คลอดอีกไม่กี่วันข้างหน้านั้น คณะกรรมการสปชใช่ไหม จะพิจารณาลงมติเห็นชอบในหลักการหรือไม่เพื่อจะเข้านำไปทำประชาวิจารณ์หรือไม่ จากได้เห็นข้อมูลรัฐธรรมนูญแล้วนั้นเนี่ยเราก็ติดตามอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีความประทับใจกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เลย ตั้งแต่เริ่มต้นเราก็ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วว่า ชนชั้นใดเมื่อมีโอกาสออกกฎหมายจะออกกฎหมายเพื่อชนชั้นนั้น เมื่อมีเห็นบุคลากรที่เข้ามานั่งโดยเฉพาะยิ่งมาแบบทางรัฐ และแต่ละท่านที่เข้ามานั่งนั้น ก็องค์ความรู้น่าจะมี พอสมควร แต่ อาจจะมี พิมพ์เขียวอยู่ข้างหลังที่คนบอกว่ามีพิมพ์เขียวหรือไม่นั้นเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนประชาชนเป็นคนตัดสินใจว่ามีพิมพ์เขียวหรือไม่ โดยเฉพาะยิ่งในการที่ได้มาของตัวแทนในการเลือกตั้ง ไม่ว่าสสหรือสว ดูแล้วองค์ประกอบนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจนว่าสว มาจากการ ทั้งเลือกตั้งทั้งลากตั้ง โดยเฉพาะยิ่งสวจะมีประมาณสองร้อยคน จะประกอบด้วยมาจากการเลือกตั้ง ประจำจังหวัด จังหวัดละหนึ่งคนคือเจ็ดสิบเจ็ดคน และบวกอีกร้อยสาม อีกประมาณสองร้อยยี่สิบสามคน ร้อยยี่สิบสามคนจะมาจากลากตั้ง ลากตั้งมาจากไหน ก็มาจากอำนาจ ปัจจุบันที่มีอยู่ ตอบได้ชัดเจนว่าคนที่จะคัดเลือกก็คนที่มีอำนาจในปัจจุบัน ชัดเจน แนวความเห็นของผมนั้นผมคิดว่าสวสองร้อยคนนั้นเนี่ยควรจะเป็นผู้ทรงวุฒิของประเทศจริงๆควรจะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดสองร้อยคน โดยเฉพาะถ้าให้สองร้อยคนควรจะใช้เขต ประเทศเป็นหลัก เช่นมีผู้สมัครยังไงก็ไม่เกิน สองถึงสามพัน คน ก็เอาคะแนนที่หนึ่งถึงสองร้อยคนเอามาเรียงกัน ผมคิดว่านี่จะเป็นผู้ทรงวุฒิอย่างแท้จริง ประชาชนทั้งประเทศอย่าเพิ่งไปดูถูกว่า อ่าอีกร้อยยี่สิบสามคนนั่นน่ะเป็นคนที่เก่งและมีคนผู้มีอำนาจคัดมานั่นนะผมไม่เห็นด้วย เพราะว่าถ้าผู้ทรงวุฒิจริงๆเนี่ยคนทั้งประเทศจะต้องรู้จักเข้าใจติดตาม ประวัติแต่ละคนเพราะฉะนั้นผมประเด็นที่หนึ่งนั้นเนี่ย ผมเห็นว่าสวควรจะเป็นเขตใหญ่และเลือกตั้งทั้งหมด และให้ประชาชนทั้งประเทศเลือก โดยเฉพาะยิ่งจากที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้สมัครไม่เกิน สามพัน คน เซซะ สองพัน กว่าคน ก็ถ้าหากว่า สองพัน กว่าคนสมัครก็เลือกพร้อมกับสสไปเลย เลือกไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันใช้งบประมาณเดียวกันใช้บุคลากรคนเดียวกันขีดสสมาสีหนึ่งสวมาสีหนึ่ง ก็สามารถทำความเข้าใจง่ายๆไม่ต้องเลือกสองครั้ง ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นประชาธิปไตยที่สุดและจะได้บุคลากรที่มีความสามารถ มีความเก่งจริงๆของคนที่ทั้งประเทศยอมรับอันนี้ถือว่าผู้ทรงวุฒิอย่างแท้จริง ประการที่หนึ่ง
ในช่วงที่กำลังสรุปรัฐธรรมนูญให้ออกมา เสร็จสรรพ จะกี่มาตราก็แล้วแต่ ประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่ก็คือว่า จะทำประชาพิจารณ์หรือไม่ กรณีประชาพิจารณ์เนี่ย ไม่ใช่จะไม่ให้ประชาชนรับหรือไม่รับ แต่ก่อนจะประชาพิจารณ์นี่ เมื่อร่างรัฐธรรมนูญเสร็จ ผ่านสปชแล้วภายในสิบห้าวันตามกำหนดนี่หกสค นี่มันเลยแล้ว นะครับ คณะกรรมการขอเลื่อนอีกเดือนหนึ่ง
ขอขอขออนุญาตนิดหนึ่งว่าว่าว่าประเด็นที่สองนั้นเนี่ย
ครับเชิญครับ
เอ่อเมื่อสวคือสภาสูง
ครับ
เอ่อสสคือสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ในเขตโดยเฉพาะยิ่งผมเห็นด้วยว่าควรจะใช้เขตจังหวัด จังหวัดไหนมีกี่คนก็ให้ประชาชนทั้งจังหวัดเลือกและเอาคะแนนเรียงมาอีกเงิน เช่นว่าจังหวัดลพบุรี ได้สี่คนห้าคนก็เลือกคนที่ได้คะแนน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาเข้ามาเป็น อย่าไปคิดว่าเขตเล็กเขตใหญ่สมัยก่อนเราเคยเป็นผู้แทนเขตใหญ่ก็ถนนหนทางก็ไม่ดีก็ยังไปหาเสียงจนได้วันนี้ถนนลื่นหมดแล้ว นะทุกที่ค่อนข้างจะสะดวกโยธินมากพอสมควรมันก็ไม่เป็นอุปสรรคเลยนี่มันจะได้ถ้าหากว่าเป็นเขตเล็กๆเขตแคบ คนที่มีอิทธิพลมีคนบารมีคนมีฐานะ ทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าจะได้เปรียบแน่นอน ก็ไม่จะไม่ต้องไกลเลยเขตเล็กๆขณะนี้ดู ค่อนข้างจะเขตกว้างกับบางบางเขตเนี่ยพอพอกับสจเลย สมาชิกสภาจังหวัดเนี่ย อำเภอเดียว บางอำเภอก็เป็นมีสสได้คนเดียวไม่แตกต่างกันเลยวันวันนี้เนี่ยในความเห็นก็ยังเห็นว่าควรจะมีสสเขตใหญ่ ได้เป็นเขตจริงๆไม่มีใครกล้าไปซื้อเสียงหรอกถ้าทั้งจังหวัด แต่ถ้าเขตเล็กเนี่ยซื้อแน่นอนทุ่มกันแน่นอนปิดประตูเลยจะไม่มีทุจริตสวก็เช่นเดียวกันถ้าทั้งประเทศเนี่ยใครอยากจะซื้อเสียงทั้งประเทศเชิญเลย นะเพราะฉะนั้น
แล้วช่วงช่วงกำลังตัดต่อรัฐธรรมนูญนี้ท่านเห็นว่า ควรจะมีสสสัดส่วนหรือปาร์ตี้ลิสต์หรือไม่
คือความว่าไอ้ปฏิริษีนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องมีละ นะ ไม่ต้องมีเลย ก็เอาว่าเขตใหญ่เลยสสว่าให้มีกี่คนกี่ร้อยคน
เหตุผลที่ไม่ต้องมี
เพราะว่าปฏิริษีเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยก็เลือกผู้ทรงวุฒิมาแล้วสวไงก็ผู้ทรงวุฒิอยู่แล้วทั้งจังประเทศอยู่แล้วนั่นคือคนเก่งอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะถ้าเก่งทั้งประเทศเนี่ยถ้าสองร้อยคนทั้งประเทศเขาเลือกมาก็โอเคสสนี่มาจากประชาชนจริงๆเพื่อได้ทำงานเต็มที่เลยถ้าถ้าบอกว่าเป็นปฏิริษีเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนชงเสนอเองไอ้ร่างครั้งแรกสมัย มีการ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเห็นว่า พรรคเกษตรกรเนี่ยเกษตรกรไม่มีโอกาสเข้ามานะครับบางคนได้คะแนนสองสามหมื่นเจ็ดห้าหมื่นแต่ก็แพ้เขาสองพันสามพันไม่ได้ผู้แทนทั้งคนเลยเราเคยตั้งพรรคเกษตรอุตสาหกรรม และปรากฏว่า แต่ละคนได้คะแนนรวมเป็นล้าน แต่ท้ายแล้วไม่ได้มีผู้แทนในสภาเลยจึงมีความเห็นว่าควรจะ มีปาร์ตี้ลิสต์แต่ต่อมามันเป็นไปไม่ได้แล้วพอดูปาร์ตี้ลิสต์ยังไงก็ตามเนี่ยก็สสในเขตเป็นคนหาเสียง คนลงเขตก็เป็นคนหาเสียงให้ ก็ใช้เหมือนกันใช้เงินเหมือนกัน ก็ใช้เงินลักษณะว่าซื้อฝากเลยเช่นสส สองร้อยบาทสวเออบัญชีชื่อ อีกร้อยบาทนะแถมเลยนั่นที่ผ่านมาจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะวันนี้เนี่ยก็ ให้เขาเป็นผู้แทนของจังหวัดจริงๆเลยและทำหน้าที่ผู้แทนประชาชนจริงๆเลย ก็จังหวัดใหญ่ก็ได้มากจังหวัดน้อยก็ได้น้อยก็ถือวันแวนวันหมดเหมือนกัน ผมจะมีความเห็นอย่างนี้มันวันนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย จะทำยังไงก็ตามเนี่ยผมไม่เห็นด้วย
ไม่รับ
ก็ตอบแล้วคำตอบคือตอบแล้วไม่เห็นด้วย
ครับ ในช่วงที่กำลังให้รัฐธรรมนูญออกมาสมบูรณ์เนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ปัจจุบันที่รัฐบาล และองค์กร ตุลาการศาลรัฐบาลและสภานิติบัญญัติสภาปฏิรูปนี่ มันก็ต้องบริหารไปด้วย แล้วช่วงนี้นี่ประชาชนก็ ไม่ได้สับสน แต่อยากจะรู้ว่าทำไมมีแต่ค่าโง่ค่าฉลาดทำไมไม่มี อ่าปากใต้บอกคุณปะเติด ทำไมมันโห่อย่างนี้มันบริหารประเทศผมถามว่าพรรคไหนบริหาร ก็คือที่มาสสสวเอง ไปทำค่าโง่ คลองด่านพลเอกประยุทธ์บอกเสียดายไหมตังค์อ่ะ ตังค์น่ะหมื่นล้านน่ะต่อรองเหลือ เก้าพัน หลักการก็คือว่าใครทำโง่จะต้องจ่าย อย่ามาเอาเงินภาษีประชาชนหลักการที่สองเขาเถอะแล้วฟันค่าโง่ทั้งด่วนอีก เราอยู่ในสภาเรารู้เลยพวกนี้ซุบซิบซุบซิบ หนึ่งเซ็นสัญญาชึก ต้องมอบที่ดินให้บริษัทถ้าไม่มอบปรับ นั่นน่ะกินค่าโง่สองสามเด้ง ท่านอัยการทำงานกฎหมายมาตลอด ดูที่มันข้อบกพร่องตรงไหนยกตัวอย่างคลองด่าน ทำไม วัฒนาอัศวเหมผู้แทนรุ่นเดียวกันต้องหนีหัวซุกหัวซุน แต่คนที่อยู่ไม่อยากเอ่ยชื่อชื่อบรรหารชื่อสุวัสดิ์และคณะทำไมจึงได้ค่าโง่ เพราะฉะนั้นท่านอัยการฟันมาที่
อืม
ฟันไอ้ค่าฉลาดมาหน่อยที่มันเป็นยังไง
ครับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องค่าโง่ของด่านนะหรือว่าสัญญาอ่าคดีสัญญาสร้างโรงบำบัดน้ำเสียที่คลองด่านนี่นะครับ อ่าเป็นมหากาพย์การทุจริตที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของประเทศชาตินะฮะ
กลางวันแสกๆ
เป็น อ่าเป็นการปล้นกลางแดดเลยครับ เหตุผลก็เพราะว่า อ่า ไอ้สัญญาฉบับเนี้ย มีการก่อสร้างไปบางส่วนแล้ว แต่ต่อมาเอ่อกรมควบคุมมลพิษเนี่ยซึ่งเป็นคู่สัญญากับหกบริษัทเอกชน ได้ระงับการก่อสร้างอ้างเหตุนู้นเหตุนี้ อ่าก็ทำให้หกบริษัท เอกชน รวมถึงบริษัทที่ท่านประเสริฐพูดถึงด้วยหนึ่งในหกนั้นนะ ก็ฟ้องศาลนะ เพราะว่าอ้างว่ากรมควบคุมมลพิษผิดสัญญา โดยมีการในการฟ้องศาลนั้นมีการตั้งอนุญาโตตุลาการ ขึ้นพิจารณาชี้ขาดข้อพิพาท ระหว่างกรมควบคุมมลพิษกับหกบริษัท ซึ่งเป็นเป็นโจทก์และเป็น กรมควบคุมมลพิษเป็นจำเลยนะครับ การตั้งอนุญาโตตุลาการเพื่อชี้ขาดคดีนั้น เป็นไปตามกฎหมายเกี่ยวกับ พรบอนุญาโตตุลาการ ซึ่งหมายความว่า ในอนุญาคณะอนุญาโตตุลาการนี้ประกอบด้วยสามส่วนครับ หนึ่งฝ่ายโจทก์ สองฝ่ายจำเลย และโจทก์จำเลยเนี่ยจะเลือกอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายที่สามขึ้นมา เพื่อจะเป็นคณะ กรรมการ อนุญาโตคณะอนุญาโตตุลาการเพื่อชี้ขาดคดีนะครับ ในการที่หกบริษัทนั้นฟ้องราชการ เพื่อให้จ่ายค่าเสียหาย ในการที่ กรมควบคุมมลพิษผิดสัญญาสร้างความเสียหายแก่เขาเรียกดอกเบี้ย รวมเป็นเงินประมาณ เก้าพัน ล้านบาทเศษนะ แล้วก็ปรากฏว่า ทาง ทาง ศาลชั้นต้นนะ ก็ได้มีคำพิพากษาศาลศาลปกครอง มีคำชี้ขาด ของอนุญาโตตุลาการ มีคำชี้ขาดให้เป็นไปตามได้มีคำพิพากษาตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการให้กรม ควบคุมมลพิษนี้จ่ายค่า